สวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับ HoukandBank ครับผมวันนี้ครับมี challenge นะผมนะครับใครทายราคานะครับเริ่มต้นของการเปิดตัว iPhone นะครับผมได้ห่างที่สุดก็คือไม่ใกล้เคียงสุดครับผมคนนั้นนี่ครับนี่น้ำเลยครับ
นม
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
มะม่วง กระท่อม
ไม่ใช่น้ำมะนาวครับคั้นสดๆเลยครับผมนะครับจาก
ไม่ได้คั้นปกตินะเห็นเอาบีบรักแร้บีบ
โอ้ยทำงานแต่เช้าโอ้ย
เห็นตอนเขาคั้นอยู่
นะครับผม คั้นสดจัดนะผมนะครับเตยที่อยู่ร้านนะครับคุกกี้คอฟฟี่คั้นให้ครับผมพิเศษนะครับผมใช้ข้อศอกคั้นคุณหลุยบอกอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนลุ้นกันเลยครับแล้วก็ทายตามไปด้วยครับผมมา เฮ้ยหลุยใครโดนวะมันเป็นอย่างนี้ครับใครแพ้นะครับออกใครแพ้ออกนะครับผมมา
ออกไปไหนวะ
ลุกออกให้คนอื่นเขามานั่งดิ
เอาสุดท้ายก็ต้องได้แดกดิถ้าชนะมันก็ต้องกินทุกกินสักแก้วอ่ะ
ครึ่งช็อตมันมาวัดความรู้ดีกว่ามาเองมาเริ่ม
ของพี่กับพี่ลุยนะ
เห็นก็เปรี้ยวปากได้สุดเลย
อืม
เอา iPhone 6
กับแก้มอะไร
โห iPhone 6
เปิดก่อนเลย
iPhone 6เนี่ยมันเป็นอยู่ในยุคเลย
แพงนะ แพงอยู่แต่จำไม่ได้หรอก
อยู่ในยุค 6เลย
ความจุต่ำสุดนะ
ตอนออกไม่มีปัญญาซื้ออ่ะเอาง่ายๆ
42,900ไงราคาเซียน
ราคาเซียนว่ะ คืออ่ะมันเกิน 30,000 ปลายแน่นอน
กินยอมแพ้ให้กิน
iPhone 6 16 กิกจำไม่ได้ว่ะ
ยอม
แต่รู้ว่าไม่มีปัญญาซื้อตอนออก
เฮ้ยพี่หลุยมาถูก16กิก16กิกเลย
มัน 16กิกอยู่แล้ว
นี่เซียนนี่เซียนเดี๋ยวได้เซียนฉันเซียนกินก่อนเลย
สี่เท่าไหร่นะ
429เว้ย
คือ Apple ไม่เคยตั้งราคา40 41 43มันจะมี
แหมมีดักบนดักบน
439กับ 42
ดักบน เร็ว
43อ่ะ
สี่เท่าไหร่
43
43ถ้วนโหดักบนนี่ว่ะ
ใช่
พี่หว่างอะอะไรนะ
429 42,900เว้ยเฉลย
429 ราคาแบบเปิดตัวต่ำสุดมันอยู่225
อ้าวหลุยโดนนี่ว่ะ
อะไรอะไร225วะ
22,500 บาท
ไม่ใช่ไม่ใช่ราคามึงผิดแล้ว
เฮ้ย iPhone 6
16กิกจริง
มันไม่ใช่
นี่ยังไม่เชื่อมีการมี challenge ครับ
จริงด้วยว่ะ20,000 กว่าเองเหรอ
ไปมอบตัวพี่
มอบตัวสองแก้วไปถือว่าดิ
ครึ่งแก้วแล้วลุกด้วย
เก่งนักเหรอ <laughs> นักฆ่าเหรอมึงอ่ะ
ยกทีเดียวหมด
คันอยากอะไรนะพี่ลุย
นี่มัน 2 ออนเลยนะรักแร้
หมักมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วบอกเลยว่าชุ่มชุ่ม
ใส่รักแร้ข้อศอกเปียกโชกเลยตอนคั้นอ่ะ
ยกทีเดียวหมดด้วยอย่าเพิ่งจิบ
เกิบเลย
กึบเลย
ก็เหมือนชีวิตนั่นแหละเอาง่ายๆอ่ะ
อารมณ์เหมือนจะกระโดดลงน้ำในสระแต่ว่าอากาศมันเย็นจัดอารมณ์นี้เลย
ให้กินเตกีล่าแทนได้ไหม
ยกไม่ได้ยกเร็วๆดิ
โอ้ยนิ่ง
เหมือนซีวิตอ่ะ
อ้าวคือง่ายๆคือ พี่ไม่มีทางกินอ่ะง่ายๆเลยเนี่ยเทเดี๋ยวจะเป็นคนเทให้ทุกคนง่าย
สองแก้วไหม
ๆสองแก้ว
ๆเอาปะล่ะ
เอาดิ
มาสองแก้ว
iPhone XS Max ครับ ตัวจี๊ดเลย
ตัวนี้จำ ได้
iPhone 10 Max เนี่ย
ตัวนี้จำได้เลยเนี่ย
iPhone 10 Max เนี่ย
มันง่าย
เปิดตัว64กิก นี่ แน่นแน่นหรือมันรู้ตกไหม
ต่อก่อนเลย 35,000
อ่ะ
อืม ใจเย็นนะเพื่อนโบรกเกอร์กูถนัด มันอ่านหน้ากูไม่ออกหรอก
10S Max เนี่ยวิเคราะห์ให้ 10S Max เนี่ยเป็นรุ่นเปิดเป็นรุ่นสูงเพราะว่ามี 10 10S 10 Max ตัวเนี้ยต้องเป็น 39,900 นะครับ
ไอ้ตั้มแม่งแดกแล้วดูทรงแล้วดูทรงแล้วทรงกิน
มันเปิดตัวอยู่439
อ้าวรอดอีกแล้วสองแก้วไอ้สัตว์
อย่าเพิ่งสี่อะไรนะ
439
ห่างเยอะมึงอะ
ห่างเยอะ เชิญครับผม
เรียบร้อยจริงนะ
กิ่ง
เก่งนักเหรอ
แม่งนึกว่าเบียร์
มึงไม่ถามกูรุ่นนี้แล้วรุ่นนี้กูจำได้เลยเนี่ย
ก็รู้ไง
โดนไหม เอา
ไอโฟน6แม่งหลงเลย
โยอีกแก้วหนึ่งแล้ว
แป๊บเดียวพี่ ตั้งสติก่อนโอ้โห
คือเห็นปุ๊บแม่งก็เปรี้ยวขึ้นตาแล้วอะ
เปรี้ยว
เพิ่งเปรี้ยว
โอ้ยซอ
ไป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 
บอกแล้วว่าจะดินให้ทุกคนมาคนต่อไปต้นอยู่ในเฟรมต้นอยู่ในเฟรม
แพ้
ไม่มีข้อมูลหาอะไร มาแบบโล่งๆเลย
โชคมึงจะเอาแก้วหนึ่งหรือสองแก้ว
ทองแก้วเดียวดีกว่า
อันนี้เป็นช่าง MacBook นะครับไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับผมของ iPhone
ใช้ Android ด้วย
ไม่ มาโล่งๆเลยเนี่ย
ลูกหลง
เอางี้ดีกว่าถ้าแบบยอมเลยให้กินแค่แก้วเดียว
ไม่ถ้าเกิดพี่แพ้โชคพี่ต้องกินสองแก้ว
ต้องสมศักดิ์ศรี
เออ
โอ้โหสันนี้อ้าขึ้นมาเลย ลั่นใส่
อันนี้น้อยอ่ะอันนี้น้อย อันนี้น้อย
โอ้โห มาโชคเอางี้พี่แพ้มึงพี่กินสองแก้วนี้
ได้เลยพี่
นะมันมีศักดิ์ศรีต้องมีศักดิ์ศรีฮะ
ใช่
ขอให้โชคง่ายๆเลยนะ
มา
iPhone 7 Plus
iPhone 7 Plus เนี่ย พี่ตอบก่อนนะก็ได้
ได้
ง่ายกว่าโชคจะได้เลือกบนเลือกล่าง
โอเค
คือ iPhone 7 Plus เนี่ยวิเคราะห์ให้เลยนะครับเปิดตัวเนี่ย เราอิงจาก iPhone 6 เลยเพราะว่า iPhone 6 iPhone 6 Plus อะไรพวกเนี้ยมันจะห่างกันไม่เยอะ 29,900
เอา 30,000ถ้วน
โอ้โห แม่งฉลาด
กินกันอย่างนี้เหรอ
เด็กมันเป็นงานว่ะ
เฮ้ยเปิดตัวอยู่ที่32กิก 30,700 บาท
หลุยแกล้งอ่ะ
ไม่ได้แกล้ง
โอ้ยผมชนะ
ไม่ได้ดูมือถือเลยมันก็ตามความรู้สึก
เมื่อกี้มันเบียดใส่พี่มากๆเลยนะเบียดแค่100เดียวเองนะ
เป็นงาน
เฮ้ยสองแก้วเลยนะ
แล้วแม่งเยอะด้วย ผมมือสั่นเลย
มันไม่เท่ากันนะ
เฮ้ยพอ
ไอ้เหี้ยนี่ได้
ชื่นใจคล่องคอเลย
เดี๋ยวก็มา
เกือบออกจมูกเมื่อกี้
โอ้โห ขึ้นตาว่ะ
ถ้าเกิดพรุ่งนี้ได้คอนเทนต์นะ
ห้องน้ำเชิญชั้นสอง
iPhone X ครับ ราคาเปิดตัวเท่าไหร่ครับ
iPhone X เอาไง ใครตอบก่อน
ปีที่แล้วเฮียใครจะจำได้
X เหรอ เอา35,000ไปก่อนเลย
35,000
เดี๋ยวมันก็35,000
เออไปตรงนะ iPhone X 6.4 กิกป่ะ
ใช่ ก็เริ่มถูกขึ้น
34,500อ่ะ
โอ้โหห่างกัน5 ปีเลย
ไม่เน้นเบียด
เน้นชนะไม่เน้นผล
เน้นชนะ
iPhone X นะ ความจุต่ำสุดอยู่ที่ 64 กิก ราคาเปิดตัวที่ 4,500 บาท
เรียบร้อย เรียบร้อยกินเลย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีข้อมูลหาเลย เอาแล้ว
ปาเสีย
นี่กะเอาพุ่งมาปะเนี่ย
อันนี้เอาง่ายๆเลยรุ่นใหม่
มา ง่ายๆดี
iPhone 12 Pro Max ราคาเปิดตัวที่เท่าไหร่ครับ
12 Pro Max
เดี๋ยวให้แชมป์ก่อนเลย
โอ้ยทำไมแชมป์ก่อน
ให้แชมป์ก่อนเลย
มั่วเนี่ย
แชมป์หมดกูจะได้เบียดถูก
ใครตอบก่อน
แต่ผมตอบก่อน
อ่ะ
42,000
โอ้โห42,000
เอาแล้ว
อ่ะ45,000ไปเบียดกันไป
ไป
ๆ iPhone 12 Pro Max ความจุต่ำสุดอยู่ที่ 128 กิก เปิดตัวที่ 39,900 บาท
ไม่น่ารอดแล้วแหละ
โชคมันใกล้เลยว่ะ
ไม่น่าเลือกเลยแม่งเท่ากันเป๊ะเลย
เขาให้กินสองแก้ว
เกือบแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อื้อหือ
อร่อย
จุดเดียว
เดียวจะไม่จะพุ่ง
ทีเดียว
มันมีเค็มด้วยเหรอ
เค็มรักแร้
หมักมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วบอกเลยว่าชุ่มชุ่ม
ขมคอเลย เฮ้ยวนอีกแล้ว
วนอีกรอบหนึ่ง
อะไรวะ
คือไม่รอดนะ
พอละ2 ออนพอละกูไปไลฟ์
จะหมด
พักวัดขี้ไม่ได้แล้วกูต้องไปไลฟ์ต่อ
iPhone XR ราคาเปิดตัวที่เท่าไหร่ครับ
แต่ผมก่อนไม่งั้นเดี๋ยวพี่หลุยรู้ราคา
XR ยาก เพราะมันเป็นรุ่นราคาพิเศษ
ใช่
เอาก่อนดิไม่รู้หรอก
38
โอ้โห
38,000
แม่งกินหมูอ่ะวันเนี้ย กินหมูอ่ะ
แล้วไหนบอกยากวะ
มันเปิดมาแรงไปหน่อย แม่งเปิดเป็น 14 Pro Max เลย
รู้เลย ตอนแรกกล่าวแค่2กว่า
ยากว่ะเท่าไหร่อะ38 37,050 บาท
เครียดเลย
เอา save
ไปกิน
ไม่ iPhone XR ราคาความจุต่ำสุดเปิดตัวที่ 64 กิก 29,900
save ตัวเองจัดๆอ่ะ
ไปกิน
iPhone 11 ครับ ราคาเปิดตัวที่เท่าไหร่
ง่ายเลยหลุย
พี่หลุยตอบก่อน
เลยหลุย
หมูเลย
หลุยเป๊ะเลยตอบตรงๆนี่
แชมป์ตอบทีหลัง
ถ้าหลุยตอบตรงได้ทุกคนกินหมดเลย
แชมป์ตอบทีหลังจำไม่ได้เพราะ iPhone 11 ราคาปรับบ่อยจำไม่ได้หรอก
เปิดตัวรอบแรกเลย
64 จิก
ใครตอบก่อน
พี่หลุย
เปิดดิ
พี่หลุยแชมป์อ่ะ
อะไรอยู่วะ
จะได้เบียดพี่หลุยเอา
จะได้รอบเบียดใช่
รอเบียดดีกว่า
64 จิก 28,900อ่ะ
28,900
ใช่เอาไง 35,000 ไป
นะ30,000พอดี
iPhone 11 ความจุต่ำสุดที่ 64 กิก ราคาเปิดตัวที่ 24,900
กันจังนั้น หลอกกันซ้ำ
ชงเองกินเองไป
อู้ย ขี้แตกชัวร์วันนี้
อร่อย สูงกว่าแน่ สบายตัวว่ะ
พี่หวกแก้มือรอบสุดท้าย
เอางี้ง่ายๆสองช็อตเต็มเปี่ยม
อันนี้เต็มเลย
ข้อสุดท้ายแล้วเหรอ
ใช่
หมดขวดเลยไม่ต้องเทใส่แก้ว
พอ
หมดขวดพอดี
มันก็2ช็อตพอดีอ่ะ
โอ้ยมือสั่นทำไมอ่ะ
นี่เหมือน Indian street food เข้าไปทุกวันแล้ว
จุดไปเช็คให้
อันนี้ iPhone 13 Pro Max เปิดราคาที่เท่าไหร่
เฮ้ย
หวานหมู
อันนี้ง่ายเลยหมูเลย
หวานหมูดิ
โอ้ง่ายสุด
ปีที่แล้วเดี๋ยวนะ
เก่าจริงก็พูดก่อนเลย
มันเปิดตัว 128 กิก ราคาเนี่ย เดี๋ยวตอบก่อนเลย 42,900 128 กิก มา
เบียดแค่
2ช็อตนะเว้ย ใครแพ้2ช็อตนะเว้ย เฮ้ย
44,900 บาท
มั่นใจแล้วนะ
มา
เอาไปทางนู้น
iPhone 13 Pro Max
449
ความจุต่ำสุดเปิดตัว 128 กิก 42,900 บาท
429วะ เป็นไปได้ไงวะ
โดนสองโดนสองด้วยโดนเป๊ะด้วย
คนละแก้วคนละแก้ว
โดนเป๊ะโดนเป๊ะ
กินไม่ได้หรอก
อ่า
หมดแก้วหมดแก้ว
อ่ะแล้วเมื่อกี้ใครชนะ
บวกเป๊ะเลย
เสมอกัน
แล้วกินทำไมอ่ะ
เป๊ะเลย
ช่วยช่วย
ใช่ช่วยกันเพื่อนกัน
เดี๋ยวขี้แตกไปไลฟ์
อ่ะพร้อมพร้อมเอาพร้อมเลย
มาหมดพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม ใช่ช่วยกันเพื่อนกัน
เดี๋ยวขี้แตก
มันต้องกินทีเดียว
ถ้ากินเค็มจะไม่ได้
คนจริง มะนาวสวนไข่วะกูอยากรู้ไปเผาแม่งขมที่หาย มันกั่นจากบอระเพ็ดหรือเปล่า
อ่ะ ก็นะผม
เสียงสั่นเลย
ใครก็ตามครับผมที่ชอบนะผมคลิปสนุกๆอย่างนี้ครับแล้วก็
เห็นน้ำตาไหม
challenge แบบนี้ครับผม <laughs> นะครับ ฝากนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเราไม่มีแต่ความตลกนะเราก็ยังมีความรู้นะผมความแปลกใช่ไหม ทุกคนนะผมไม่ว่าจะเป็น Mac iPhone iPad นะผมแล้วก็นะครับตลกตลกแบบนี้แหละ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วขอไปเข้าห้องน้ำก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไปทุกคน
ขอจอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จองชั้นหนึ่ง